หนึ่งนะว่าถอนได้นี่วันนี้เงินรายได้มันเด้งเข้ามา540นี่นายจะกดให้ดูนะคะเข้ามาตรง cash นี่นะเงินสด นี่เห็นไหมคะแล้วเราก็ดูนะคะว่าเราจะถอนเงินนี่เห็นไหมเข้าตรงบัญชีธนาคาร นะคะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร นะคะ กดตกลง นี่แล้วทีนี้นายเซตไว้ธนาคารกสิกรนะคะนี่สามารถถอนได้600นายก็กดไปเลย600นะคะ600นี่เห็นไหมคะพอ600เสร็จมันก็จะมีค่าธรรมเนียม53บาทคงเหลือถอนได้547เราก็ถอนปึ้ง สักครู่นะคะนี่เขาก็บอกว่ากรุณายืนยันรหัสผ่านทาง SMS
เห็นไหมคะ รายการเงินเข้านะ 547 บาทจากดรอปริชที่นายถอนเมื่อสักครู่นี้ก็โอนเข้าบัญชีธนาคารของเราเลย ได้รับเงินจริงๆ ขอบพระคุณมากค่ะ